สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเมย์อีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะเมย์มีรถกระบะนะคะ วันนี้มาให้ดู 3 คันเลยนะคะ อยากทราบแบบไหนรุ่นไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ รถสวยสภาพดีราคาเป็นกันเองนะคะ อยากได้แบบไหนรุ่นไหนโทรมาปรึกษากันได้เลยค่ะ ก่อนไปดูรถกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0899695577 092-338-7788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ 0899695577 092-338-7788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ ID Line ของเรา SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรานะคะ นี่เลย หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ สแกน QR code ของเราได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยสภาพดี ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์เนาะเดี๋ยวก่อนไปเบิ้งรถมือนี้นะคะ เดี๋ยวไม่ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้เมย์นำเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ้งรถคันแรกกันเลยค่ะบอลอชากันเลยนะคะสำหรับรถคันแรกมือนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะทักเข้ามาได้เลย ลูกค้าที่อยู่ภาคอีสานนะคะ โทรมาได้เลย ติดต่อเมย์เข้ามาได้เลยค่ะอยู่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะเข้ามาหาเฮากับ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ โทรมาสอบถามได้เลยเดี๋ยวมีแค่แชร์ location ไปให้เดี๋ยวเฮามาเบิ้งรถคันแรกกันเลยค่ะสำหรับรถคันแรกวันนี้ค่ะ เป็น Toyota Vigo นะคะ Toyota Vigo ตัวนี้ปี 2010 เครื่อง 2007 ซีซีค่ะ เครื่อง 2007 ซีซีเกียร์ธรรมดา เครื่อง 2007 ซีซีเกียร์ธรรมดา ตัวนี้เป็นตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นตัว G ค่ะ ปี 2010 นะคะ ตัวนี้ Toyota Vigo คันนี้ราคา 299,900 บาท 299,900 บาทค่ะ ตัวนี้ออกรถ 12,000 บาท ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะผ่อนเริ่มต้นนะคะผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเองค่ะ 7 ปี 84 งวดก็ได้ผ่อนสบายสบายกันไปได้เลยสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮาลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาหาเมย์ได้เลยค่ะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์เบิ้งภายในรถ ภายในรถสวยมากค่ะ สวยมากตกแต่งคอนโซลลายใหม่ ตกแต่งคอนโซลลายใหม่ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ภายในสวยมากกว้างมากสะอาดสะอ้านกันไปเลยค่ะ ตัวนี้ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ตัวนี้ผ่อน 6,290 บาท 6 ปี 72 งวด หรือจะผ่อน 7 ปีค่ะ 5,800 กว่าบาท 7 ปีค่ะ 84 งวดสำหรับ Toyota Vigo คันนี้เปิดแคปได้พร้อม ตกแต่งคอนโซลลายใหม่เกียร์ออโต้ค่ะ book service ยังมีค่ะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ เปิดแคปได้พร้อมค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เบิ้งไลฟ์สดอยู่มือนี้หรือสามารถเปิดเบิ้งย้อนหลังได้เลยค่ะ รถสวยค่ะ นี่เลย เปิดแคปได้พร้อมค่ะ เปิดแคปได้พร้อมเนาะเราไปเบิ้งภายในรถกันอีกทีนึงนี่ค่ะ ตกแต่งคอนโซลลายใหม่นะคะ ตกแต่งคอนโซลลายใหม่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ book service ยังมีนะคะ นี่เลยค่ะ รถใหม่ค่ะ พร้อมใส่สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานกันเลย เดียว คัดมาเกรด A ทั้งนั้นเลยรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮาเบาะผ้าสีครีมอย่างดีค่ะเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีสีครีมอย่างดีเลยค่ะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับง่ายสบายสบายกันไปเลยค่ะนี่เลยสำหรับโตโยต้าวีโก้คันนี้ ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทค่ะออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ คันที่2ค่ะตัวนี้เป็นคันที่2เนาะตัวนี้โตโยต้าวีโก้เหมือนกันตัวนี้เป็นโตโยต้าวีโก้แชมป์โตโยต้าวีโก้แชมป์ค่ะตัวนี้เป็นตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเกียร์ธรรมดาค่ะปี 2013 ปี 2013 ค่ะตัวนี้ใส่ล้อแม็กขอบ 20 ตัวนี้ใส่ล้อแม็กขอบ 20 ตกแต่งภายในติดเครื่องเสียงชุดใหญ่กันไปเลยค่ะตอนรับสงกรานต์นี้นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถอยู่รถแต่งด้วยนะคะแต่งพร้อมแต่งมาพร้อมติดเครื่องเสียงมาให้พร้อมพร้อมใช้งานทุกอย่างเลยค่ะสำหรับ Toyota Vigo Champ ปี 2013 คันนี้เครื่องยนต์ 2,500 เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 489,900 บาท 489,900 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ สำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะไม่ย้ำอีกทีนึงเนาะย้ำอีกทีนึงตัวนี้ Toyota Vigo Champ Prerunner เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเกียร์ธรรมดาปี 2013 ราคา 489,900 บาทออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนสบายสบายกันไปได้เลยค่ะ 9,000 กว่าบาทเองนะคะ เราไปเบิ้งภายในรถกันเลยค่ะพี่ไปเบิ้งภายในรถกันเลยเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮากดติดตามไปเลยค่ะนี่เลยค่ะสำหรับภายในรถนะคะภายในรถสวยนี่ค่ะนี่เลยภายในรถสวยมากสะอาดสะอ้านกันไปเลยนะคะเป็นเบาะผ้าค่ะเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมอย่างดีภายในตกแต่งเครื่องเสียงชุดใหญ่ใส่แม็กขอบ20มาให้พร้อมเลยนะคะตอนรับสงกรานต์นี้ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถอยู่นะคะทักเขามาหาเมย์ได้เลยแชทเขามาได้เลยค่ะฝากข้อความเขามาทาง inbox ได้เลยค่ะฝากข้อความเขามาได้เลยนี่รถสวยสภาพดีสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้เนาะเดี๋ยวเมย์ย้ำอีกทีนึงนะคะ Toyota Vigo Champ Prerunner เครื่องยนต์ 2,500 นะคะตัวนี้ปี 2013 ค่ะปี 2013 ตัวนี้ไม่วิ่งมาได้90,000 กว่าโลเองนะคะ ไม่วิ่งมาได้แค่90,000 กว่าโลค่ะ93,000 กว่ากิโลเมตรนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจทักเขามาหาเมย์ได้เลยเร็วๆด่วนๆให้สิทธิ์คนนั้นไปก่อนเลยคู่ใดโทรมาก่อนจองก่อนไม่ให้สิทธิ์คนนั้นไปก่อนนะคะราคารถพิเศษค่ะสุดๆให้สมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สำหรับคันที่ 3 ค่ะ ตัวนี้เป็นโตโยต้าคือกันนะคะโตโยต้าวีโก้ตัวนี้เป็นตอนเดียวสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไปวิ่งใช้งานนะคะ ไปวิ่งใช้งานกันเนาะทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับโตโยต้าวีโก้คันนี้ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2007 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.7 ตัวนี้ติดแก๊ส CNG ค่ะ ปี 2010 ราคา 200,000 ตัวนี้ราคา 200,000 ตัวนี้ปี 2015 นะคะ เครื่องยนต์ 2007 ตัวนี้ติดแก๊ส CNG นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส CNG ราคา 289,900 บาทค่ะ 289,900 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าเฮ็ดอาชีพอีหยังเนาะอยากปรึกษากันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาขอนแก่นของเฮาตั้งอยู่ถนนมาริวันนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 289,900 บาทค่ะ 289,900 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทนะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยสวยมากค่ะ ภายในสวยมากกว้างมากเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2015 นะคะ ปี 2015 ตัวนี้ภายในค่ะ Airbag 2 ใบนะคะ Airbag ABS พร้อมใช้งานเลยทีเดียว รถสวยสภาพดีค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังย่างดีเลยนะคะ นี่เลยค่ะ Airbag 2 ใบค่ะ ภายในรถนะคะ ตัวนี้ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาท ออกรถเริ่มต้น 12,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะสำหรับรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮาช่วยทุกคันนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส เพียงแต่โทรมาปรึกษาเขามาได้เลยค่ะ สำหรับสนใจนะคะ ที่สนใจอยากถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรมาได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยหรือ เมนเข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะสำหรับรถ 3 คันนี้หรือคันอื่นๆ ที่ไม่ได้เอามารีวิวนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยมีรถให้บริการมากมายก็ 200 คันสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮาติด ตั้งอยู่ถนนมาริวันนะคะ ติดถนนใหญ่เลย ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ตั้งอยู่ถนนมาริวันฝั่งขาเข้าในตัวเมืองขอนแก่นรถสวยสภาพดีค่ะ ลองเข้ามาคุยปรึกษากันได้เลยนะคะรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮาลูกค้าเฮ็ดอาชีพอีหยังอยากโทรเขามาปรึกษากันก็โทรเขามาได้เลย หรือลูกค้าขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะเขามาเบิ่งมาชมกันก่อน เขามาทดลองขับกันได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮามีให้บริการทุกแบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนาะก่อนจบไลฟ์มื้อนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮาไว้ก่อน 089-969-5577 092-338-7788 085-661-7779 089-969-5577 092-338-7788 085-661-7779 นะคะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์3เบอร์นี้ลูกค้าสามารถโทรมาได้ตลอดเลยค่ะ ของเฮาเปิดทุกวันค่ะ เปิดทุกวันเลยบ่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ หรือลูกค้าจะสแกน QR code เข้ามาได้เลย หรือทัก ID Line ของเฮาได้เลยนะคะ ID Line ของเฮาเนาะ SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 นะคะ สินชัย 2 สาขาขอนแก่นอยากได้รถสวยสภาพดีทักเข้ามาได้เลย นี่เรามาชมรีวิวรอบๆเต็นท์เฮาก่อนนะคะ รถสวยค่ะสภาพดี มีทุกแบบทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยากได้แบบใดรุ่นใดทักเข้ามา หรือขับรถผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาเบิงเขามาชมสอบถามกันได้ก็ได้ค่ะ เขามาชมเขามาสอบถามกันเบื้องต้นไว้ก็ได้ก่อน นี่เลยรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮาหรือว่าจะเป็นรถเก๋งเนาะอยากได้แบบใดรุ่นใดทักเขามาค่ะ สอบถามเขามาได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะเข้ามาหาเฮา add ไลน์เขามาได้เลยเดี๋ยวเมย์แชร์ location ไปหาเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเมย์จะมีรถอีหยังมาฝากกันกดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวเมย์จะมีรถอีหยังมาฝากกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวมื้อนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้อีกรอบนึงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เบิ่งบ่ทันสามารถเปิดเบื้องย้อนหลังได้เลยค่ะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเฮารถสวยสภาพดีค่ะ เดือนนี้เฮายังมีโปรโมชั่นอยู่แจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากลับบ้านไปพร้อมเลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะคะเมย์มีรถหยังมาฝากกันกดติดตามไปเลยค่ะ วันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ